ไปที่ในเรื่องของจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเพชรบูรณ์นะครับเขาก็ได้มีการปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับในเรื่องของการจัดระเบียบสายสื่อสารถนนเฉลิมพระเกียรติครับข้างศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ครับนายสรัญยูมีทองคำผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์ตัดต้นไม้นะครับใกล้แนวระบบจำหน่ายแล้วก็มีการนะครับจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟนะครับของกฟผ.นะครับบริเวณถนนเฉลิมพระเกียรติข้างศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนะครับนายเมธีบุญพรหมนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลพบุรีนะครับกล่าวรายงานพร้อมด้วยนะครับนายกกชัยฉายรัศมีกุลครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาเมืองเพชรบูรณ์นะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวด้วยนะครับซึ่งนะครับนายเมธีบุญพรหมนะครับผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคเหนือจังหวัดลพบุรีนะครับก็กล่าวว่าด้วยความไม่เป็นระเบียบนะครับไม่ความความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของสายสื่อสารเนี่ยเป็นปัญหาที่สะสมกันมาเป็นระยะเวลานานแล้วยากต่อการแก้ไขให้สำเร็จในระยะเวลาอันรวดเร็วโดยหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งเพียงลำพังเนี่ยทำไม่ได้ซึ่งที่ผ่านมานะครับทาง พี อี เอ เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการนะครับแก้ไขปัญหาด้วยหลากหลายวิธีร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับอย่างต่อเนื่องทั้งมีการนะครับนำสายลงใต้ดินนะครับแล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาสายบนเสาแต่ว่าเนื่องจากว่าการนำสายลงใต้ดินเนี่ยต้องใช้งบประมาณครับในค่อนข้างสูงอีกทั้งนะครับมีความรับผิดชอบของ พี อี เอ เนี่ยค่อนข้างมีมากการนำสายลงดินเนี่ยจึงทำได้เพียงบางพื้นที่สำคัญสำคัญหรือว่าบางส่วนก่อนเท่านั้นโดยมุ่งเน้นนะครับแก้ไขปัญหาที่เสาไฟฟ้าเป็นหลักเพื่อเป็นมาตรฐานในการดำเนินงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันทั้งประเทศครับ
ทาง พี อี เอ นะคะก็เลยได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการจัดการระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมบนเสาไฟฟ้า เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนการจัดสายสื่อสารรวมไปถึงอุปกรณ์สื่อสารโทรคมนาคม ให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างเป็นระบบด้วยค่ะ ในการสร้างทัศนียภาพที่สวยงาม สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน โดยมีส่วนร่วมนะคะ อีกทั้งยังก่อให้เกิดความมั่นคง ในระบบจำหน่ายไฟฟ้าของ พี อี เอ อีกด้วย นอกจากนี้ค่ะ พี อี เอ นะคะได้ขอความร่วมมือจากหน่วยงานผู้ประกอบการเจ้าของสายสื่อสารเข้าร่วมดำเนินการ ต่อจากนั้นนะคะก็จะเป็นกระบวนการยุบรวมสายสื่อสาร ให้มีสายคงเหลือเป็นไปตามมาตรฐานของ พี อี เอ ในที่สุดค่ะ